สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย พบกันอีกแล้วกับช่องอนิษา เต้ยสะเดิด ลำเพลิน OFFICIAL นะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศจักสิได้เล่นบ่ได้เล่นดอกพี่น้อง รอเบิ่งสถานการณ์นะคะ ฮอดคิวข่อยพอดี <laughs> พอดี พี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อกดซับสไครบ์เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆนะคะ มื้อนี้มีดาราดังเพิ่นมาจอบอนิสานะคะ พี่น้องคะ ยูทูบชื่อว่าพันดอน Channel เนี่ย FC ข่อยแต่มาอยู่เต็นท์ผู้อื่น ก็บ่ได้เครียดดอก เพิ่นเอาของมาฝากหลายอยู่ มาดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่บ่เพิ่นซาเพิ่นลือพันดอน Channel อันฝากบอกเพิ่นกะว่าฮักเข้าฮักเข้า
คือกันแหละครับ คุณยายสุธีคือกัน คือกันเลย
<laughs>
กับแม่ปาน เข็มกมลชัย
แม่นบ่คะ
เห็นทุกช่อง หยอกๆ
เอา เพิ่นเป็น FC ตัวจริงของสาวน้อยนะคะ
ตัวจริงนะครับ นี่พันดอนคือแบบเพิ่นให้กำลังใจทุกช่อง
แม่น กำลังใจทุกช่อง แต่ว่าคันหัวใจต้องอนิสาผู้เดียวเด้ สินอกใจบ่ได้เด้ แม่นบ่เฒ่า แล้วก็ขอบคุณชมพู่หน่อยจากคุณแม่ด้วยนะคะ นี่เอามาฝากนะคะ พี่น้องคะ ก็ได้กินน้ำเพลินอยู่นะคะ พี่น้องคะ คุณแม่สัมพันธ์นะคะ คนสวย
ตามแต่ตู
ตามแต่ตูนี่แหละ
ตามแต่ตู โอ้ แม่นบ่ค่ะ
ตามแต่ตู
ก็ให้กำลังใจอยู่เรื่อยอยู่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย หนูละเฮียแตก เฮียแตน อันเฮียแตกว่าเป็นตื่นเต้นได้ไหม ยามบ่ได้ร้องเพลงน้ำหมู่ นี่นะคะ พี่น้อง บรรยากาศหลังเต็นท์นะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเก่าไฟพุ่นนะคะ อุ้ย ลืมทักทายพี่สาว ชื่ออะไรล่ะคะ โอ้ บ่อัน บ่หอยขอกวางปันใด ย่านกิ๊กหลายแหล่ ฮู้จัก เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะคะ ตอนนี้คือลุ้นค่ะพี่น้อง โอ้ย เฮียข่อยกระแตกกระแตน พี่น้องเพิ่นกะกำลัง ฟิวกำลังมานะคะ พี่น้อง พุ่นน่ะ คนกะรอเบิ่งสาวน้อยนะคะ พี่น้องค่ะ อุ้ย นางเอกก้อย สวัสดีค่ะ ก้อยขมนะคะ <laughs> ก้อยเดิก ตอนนี้ก็คือรอนะคะ พี่น้อง โฮนี่บ่แม่นหยังเด้ เพิ่นโฮตำรวจนะคะ อันหมอร้องหมอลำกะ โอ้ยเนาะ เลือดไหล อันนี้นางเอก นางเอกใหญ่ค่ะพี่น้อง
คลิปหรือไลฟ์สด
เฮ็ดคลิป อันนี้ก็รอเบิ่งจากสถานการณ์นะคะ
หมอลำอยู่
เป็นตาคือบ่แม่
บ่
เนาะ เป็นตาบ่คือให้ เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือโยนมาอย่างนี้ไม่ถูกนะคะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
เพราะว่า เดี๋ยวเอายังไงก็รอดูสถานการณ์นะคะ พี่น้องคะ ศิลปินกับย่านคือกันนะคะ มันไม่ได้เกิดจากศิลปินนะคะ เพราะว่าศิลปินคือแต่งตัวเต็มที่ จัดแสดงพี่น้องได้เบิ่งเต็มที่นะคะ พี่น้องคะ โยนขึ้นมาสิบ่ถึกนะคะ คัน
ได้เหยียบจังใดกะ ไปนี่
บ่ นี่นางยืมไปแล้วนี่
ไปกดเงินมาวัดให้ติป
ไปติปหมอลำแม่ อีแม่กดว่าเป็นแสนผุนพี่น้อง แลกก็มาเป็นแสนหมอลำเหมา
ไปกดเงินมา เฮ้ย
คือโยนมาแบบนั้นมันบ่ถืกเด้อจ้า มันบ่ถืกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้เอกจัดการเลยนี่
แม่เอกก็สิไปพาหมู่แล่นแล้ว
นี่ให้เอกจัดการ จัดการเนี่ยเขาจะกวดมัน
เทิงฟ้าดีๆ มันจะมาซื้อหัว
อันนี้ก็คือรอนะคะ พี่น้องค่ะ โอ้ย พี่น้องก็เสียเงินซื้อบัตรมาเนาะ หมอลำก็เตรียมพร้อมที่สิเล่น จังใดจังวางสั่นนะคะพี่น้อง ต้องรอเบิ่งอย่างเดียวนะคะ
บ่อยากมาแบบนี้
อันนี้คือจบแล้ว
FC แฟนคลับรู้กันนะครับ รู้กันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มันมีเรื่องร้องเรียนเข้าไป ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ต้องมาทำตามหน้าที่ของเพิ่น มาตรวจสอบสถานการณ์ เพราะตอนนี้ทางหน้างานนะครับกำลังเคลียร์อยู่ FC แฟนคลับเข้าใจ ท่านเข้ามาเรารู้ ฮักท่าน ท่านฮักเฮาจังมาเนาะ บ่โจเนาะ
แม่นครับ
ก๊อกสอง
เดี๋ยวพี่น้อง
ก๊อกแรกเคลียร์ ก๊อกสองถ้าเคลียร์ไม่จบ ยินดี
คืนเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ เดี๋ยวตอนนี้รอสักครู่นะครับ
ตอนนี้รอซะเด้อ เฮานั่งกินเหล้าถ่าซะก่อน
แม่นครับ บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับพี่น้องเนาะ รอแป๊บหนึ่ง
ด้วยความฮัก
สมมติว่าถ้าเล่นไม่ได้นะครับ ทางผู้จัดกำนันแกะพร้อมกับหนุ่มโจสาวน้อยแพง
ครับ
เฮายินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ แล้วก็ขอโทษขออภัยแฟนๆ นะครับ
ครับ
แต่ถ้านะครับ เล่นได้
เล่นได้ เราก็จะต่อ
แสดงต่อ ขอเวลาอีกนิด
อีกนิดเดียว เคลียร์นิดเดียว เคลียร์นิดเดียวเนาะ
หวังว่า
นั่งคุยกันโดนๆ จะได้มาพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ โดนๆ จะได้มาพ้อกัน เห็นหน้าเห็นตากันเนาะ นะครับ ด้วยความรักนะครับ ด้วยความฮักความแพง ไปหม่องใดพี่น้องให้แรงใจ ใจกลางกรุงใจกลางเมืองจังซี่ พี่น้องก็ยังมาให้แรงใจนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ การันตีได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง ด้วยเวลาที่มีนะครับ ด้วยเวลาที่มี ด้วยเวลาที่จำกัด เฮาพยายามอัดให้เต็มที่เพื่อพี่น้องม่วนซื่นอยู่ในกรอบในเขต
แล้วก็พรุ่งนี้
ครับ
นะครับ เล่นอยู่วัด
วัดมาบตาพุด
มาบตาพุด
ข้างตลาดข้างตลาดลานปูนระยอง
ระยอง แล้วก็ 24 เจอกันที่ข้างโลตัสพระราม
พระราม 2
แต่ละสถานที่ก็สิแตกต่างกันไปพี่น้อง
เวลา
เหตุการณ์นี้เราเคยเกิดขึ้นแล้วที่
สวนผัก ซอยสวนผัก
ครับ คิดว่าสิบ่มีเกิดขึ้น
คิดว่าสิบ่มี ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต
แม่น
เป็นประสบการณ์ชีวิต ถ้าไม่มีเรื่องร้องเรียน เหตุการณ์หยังก็บ่เกิดขึ้น
เดี๋ยวรออีกสักครู่เนาะ
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ทำตามหน้าที่ เพิ่นออกมาตรวจสอบ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นบ่มาจังเป็นตาว่าเด้ จังเป็นตาว่า
ถ้าสามารถเล่นได้ เฮาเต้ยล่าเงาๆ จัก 2 ชั่วโมงก็ได้เท่านั้น
เออ
แม่นครับ ใจเย็นๆ ครับพี่น้องครับ ขอเคลียร์อีกแป๊บนึง
เดี๋ยวขอ
ถ้าเล่นได้นะครับ ถ้าเล่นได้
ขอความชัดเจนเนาะบอสเนาะ ขอความชัดเจนสัก 10 นาทีนะพี่น้อง นั่งคุยกันถ่าสักก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆ เรายินดีคืนบัตรเนาะพี่น้องเนาะ ยินดีคืนบัตรกับพี่กับน้อง เอาเดี๋ยวความรักความแพง
ผมกำลังสิชินแล้ว
ไฟมันอันนี้ ไฟมันส่อง
ครับ ชินดูไหลกับพอดีเนี่ย
เอาจะได้กันขอกำลังใจกันแล้วพี่น้องอย่าเฝ้าโวยวายเด้อ ถือว่าบ่มีผู้ใดเหตุการณ์นี้บ่อยากให้เกิดขึ้น
ครับ
ผู้เจ็บช้ำตั้งแต่ค่าน้ำมูกน้ำมัน
คือผู้จัด คือผู้พาลูกน้องมา
แม่นครับ
เดินทาง
ตั้งแต่กางขึ้นมานี่เบิดบ่ต่ำกว่าแสนกว่าบาทแล้วครับ นี่เกือบ 200,000 แล้ว
แต่ค่าน้ำมัน
แม่นครับ
ค่าแรงบ่ทันได้เกี่ยว
ครับ
ค่าน้ำค่าทาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวความรักความแพง ขอ 10 นาทีว่างั้น ขอ 10 นาที ครับผม ก็รู้ไงพี่ ก็รู้ไง แต่เรายินดีคืนบัตรให้พี่ไง หรือพี่จะเอาก่อน ผมจะให้เลยตอนนี้นะ พี่จะเอากับผมไหมล่ะ
จน
เออ เพราะทุกคนแลกด้วยใจ มันว่าพี่น้องว่าไงผู้ใดเกิดขึ้น
ครับ
เนาะ
ต้องเข้าใจนะ
ต้องเข้าใจนะพี่ ต้องเข้าใจ
ถ้าเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องเข้าใจนะครับ
ต้องรู้ครับ ต้องรู้
อันนี้เรา
ไม่ได้เอาเปรียบ
เข้าใจอารมณ์ทุกๆคนนะครับ เข้าใจว่าทุกท่านเดินทางออกมาจากบ้าน ที่จะมาชื่นชมชื่นชอบศิลปินที่และมาร่วมให้กำลังใจกัน
แม่น
มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรแพง
ครับ
ไม่มีใครอยากให้เกิด ผมนี่จะอยากให้ในสอดแจ้งคุณแหละครับ นะครับ แต่ว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ เอา เราไม่ได้พูดอะไรกันมากเดี๋ยวขอไปเคลียร์ครับ
ครับ ขอไปเคลียร์ด้านหลังก็ได้พี่น้องเด้อ รอสักครู่นะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆ ยินดีคืนบัตรครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้ก็คือรอดนะคะ กำลังใจล้นหลามเลยค่ะ บรรยากาศค่ะ มีพลคนนอนหลับเหรอ <laughs> กับพี่น้อง พาไปเบิ่ง พาไปทัวร์นะคะ จ๊ะเอ๋ ก็มาอยู่ในแท้ กล้องก็บ่โฟกัส
อยู่ถ่ายหมู่ซื่อๆ
ร้อนบ่เฮานี่
บ่ร้อนปานใดนะ แต่ว่าอ้าวซื่อ
เอาบ่มีพัดลมติ
มีพัดลมส่ำน้อยส่ำคนนี่ล่ะ
ใช่ โอ้ย <laughs> ไป หาทัวร์ก่อน นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศ รอ จ๊ะเอ๋ บ่ได้เก็บรอเฮือน เปลี่ยนสูทออกซื่อๆ มันสูทฮัด พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อน บรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง อันบ้านหลังนี้เพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวอาตมาไปหาเรี่ยไรก่อนเด้อ หาเรี่ยไรก่อน โอ้ย บาบาพอเนาะ เรื่องไหนแม่
แม่บอกแล้ว
บอกว่าไง
มันอาถรรพ์ยิ่ง
อาถรรพ์เรื่องอะไร พอตั้งแล้วก็เกิดขึ้นเลยใช่ไหม
หมอลำ 13 ปีไม่เคยมีคนมาทำแบบนี้ นอกจากดารารับเชิญตายอะไรอย่างเงี้ย
แห่งเป็นคนเก็บน้ำตาบ่เคยเก่ง ไอ้สร้าง มีคนบอกว่าเจ้าบ่ไปเฮ็ดแบบว่า ไฟเขาเล่นบ่ได้
อย่างอีก ไม่ใช่เลย
เรี่ยไรเลยจ้ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
สวัสดีค่ะพี่น้อง
น้องอนิสาคือฟังพี่นะ
จ้ะ
เพราะพี่แต่งตัวหล่อหน่อย เขาก็แบบสกัดดาวรุ่งไม่ให้แบบ
ใช่ไหม
เออ ต้องมาเป็นเหตุการณ์แบบเนี้ย เข้าใจไหม เออ น้องอนิสาเลี้ยงช้างเข้าใจไหม
โอ้ย หันมากำไฟนี้ คุณพี่สิไปใส
เก็บกองเมือบ้าน
เสียงคือบ่มี
เก็บกองเมือบ้าน
อันไอ้กล้วยเอิ้นไปกินนั่นหอยแครงกับอันนั้นอยู่นั่น
เก็บของก่อนบัดนะ
เออ เพิ่นทักมาบอกไป เพิ่นว่าฝากบอกไอ้ต้นกับพี่จินเด้อว่าซั่น
โอ้ย นั่งอยู่แถวนี้คือสิฝากต้นกับจิน
กับ กับแม่น้ำ
ฝากบอกขึ้นไปในเด้อ
จ้า
เชิญแซ่บกินหอยโป่งโลด
เอิ้นแม่น้ำ เอิ้นแม่น้ำ เอิ้นแม่น้ำ
กันว่าท่วงไปก็สิบ่ได้เอิ้นดอก
อันนี้ก็คือว่าดับไฟเบิดแล้วนะคะพี่น้อง ก็คือสิบ่คือดอกนะคะพี่น้องคะ ป๊าด คือได้ห้องแต่งตัวดีแท้ กำไฟพี่ หันมากำไฟพี่ คุณพ่อสิไปใส
รถแห่ขึ้นก่อนเลย
ขึ้นก่อนเลยเขาลงแล้ว
เอาเข้า
พี่จะสีล่ำล่าเลยนี่
เขาเลิกแล้วยังลูกเนี่ย
น่าจะแล้วค่ะ เพราะว่าแดนเซอร์ก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรแล้ว
มันก็บ่ประกาศไป
มันจะไปเต็มไปหาหน่อยครับ
เกินบ่
คนก็บ่ต้องเมื่อเลย
อย่าว่าว่าได้เต็มไปห่างหน่อย พี่น้องกี้ฉันไม่ได้ถึงหาดได้มึง
มีนามว่า
ฉันมีนามว่าฮิโนกิ ลอยมาจากหินญี่ปุ่นเอเชีย โอ้ย ทางนี้คือเป็นสีวุ่นวาย มาจอบซะก่อนนะคะพี่น้องค่ะ เป็นจังใดเนาะแม่ เป็นตาได้มาอีกบ่
บ่ อีกหลายปี บ่ได้มาอีกดอก
เป็นไดเอียย เปียเราไปทางนี้
โอ้ย เปียแล้วล่ะ มึงเขียนขอบตาอายไลเนอร์สวยสวยมื้อนี้นะ
แม่นบ่ อุ้ย ข่อยก็บ่เคยขีดคิ้วหลายชั่วโมงปานนี้ ข่อยก็ขีดคิ้วหลายชั่วโมงมื้อนี้ ก็บ่แม่นการดีปานใดเด้อ ไปจอบเบิ่งทางพุ้นก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูทางนู้นนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เก็บของแล้ว นี่อย่างเราวันนี้เนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเก็บของอยู่นะคะพี่น้องคะ เก็บของเก็บอุปกรณ์ โอ้ย ย่านมันบ่คืออยู่ คุยกันอยู่นะคะพี่น้อง คุยกันอยู่นะครับผม อันนี้ก็บอส บอสเพิ่นกำลังคุยอยู่นะคะพี่น้อง ใหญ่เจ้าขึ้นจักเพลงไปใหญ่ ขึ้นจักเพลงไป <laughs> พ่อปันกันล่ะ พ่อปันกันล่ะทางนี้เนาะ ขึ้นจักเพลงไป
ยังเกาะ
ขึ้นจักเพลงไป
ขึ้นแล้ว
โอ้ย ดีใครเนี่ยกู
มาแล้ว โอ้ย เพลงแรกกูเด้อ กูบอกให้ กูคุมแล้ว
หมายถึงว่าร้องแหม หมายถึงว่าร้องอะแหม ร้องไป
อีกนิดเดียวตัว กูแต่งตัวถ่าแล้ว กูถ่ายรูปแล้ว
อันนี้ฮอดเพลงข่อยแล้วนี่
จบแบบเท่ๆ ครับ
พี่น้องกี้ข่อยแล้วบ่ได้ขึ้นฮ้านซ้ำมื้อนี้
ไปซื้อเต็นท์ที่อนิสามาอยู่สวนเต็นท์คือมันเหรอ กูไปเอา
มันต้องซื้อเหรอแม่
คอยบอกอยู่ที่ว่าข่อยอยากได้แบบนี้
เราแอร์
ฉันไป
เอาแอร์อยู่
ฉันไปส้มแล้ว
แล้วก็หนาวตายอยู่ผู้เดียวนี่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราจะหวนคืนกลับมา ผมขอโทษขออภัยบรรดาแฟนๆ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ
พี่น้องย่างออกเป็นซ่องเด้อพี่น้องเด้อ ซ่องซ้ายซ่องขวาคือเก่านะครับ เดี๋ยวทางทีมงานเราจะเตรียมเพื่อ อันนี้เป็นการส่งกำลังใจให้พี่น้อง อย่าเร่งนะพี่น้องเด้อ
ขอให้ร้องสองสามเพลงปิดท้ายก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเข้าใจนะ ผมอยากร้องอยู่ครับ อยากร้องส่งท้ายอยู่ แต่สู้จน
คล้ายๆ กับเฮามาฆ่าคนบ่พี่น้องว่า
อ่ะ ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ยืนรับคิวเลยนะฮะ
รับคิวพี่น้อง รับคิว
รับคิว เนาะ รับบัตรคืนนะครับ
ครับ
ขออภัยบรรดาแฟนๆ
เดี๋ยวไปเจอกันที่วันพรุ่งนี้ คันบ่ไกลบ่ไกลคือมาบตาพุดนะครับ แล้วเฮาสิย้อนกลับมาอยู่ที่โลตัสพระราม 2 วันที่
ฝั่ง
24 25
25 เล่นอยู่คลอง 11
คลอง 11
แต่ทำหน้าที่ในการเป็นผัวเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ
ให้กำลังใจบอสนะคะทุกคน
ผัวนอกสมรสนะครับ ฝากเร็วๆ นี้ หรือผัวน้อยนะฮะ สันผู้ใดเป็นเมียน้อยกับเมียนอกสมรสเนาะ ถ้าลองแก้ เร็วๆ นี้นะครับ ฝากแฟนๆ ของสาวน้อยเพชรแพงกระชากนะ อารมณ์ซึ้งๆ เศร้าๆ
ค่ะพี่น้อง สรุปก็คือบ่ได้เล่นนะคะ พี่น้องค่ะ แต่ว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้บอสโจ แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่มารอชมนะคะ หลายท่านเพิ่นกำลังรอซื้อตั๋วก็มีนะคะ พี่น้องที่กำลังรอซื้อตั๋วที่สิเข้าไปชมหมอลำ แต่ว่าหมอลำเลิกก่อน บ่แม่นว่าเลิกดอกพี่น้อง ก็ต้องมาเคลียร์กับตำรวจนะคะ ตอนนี้ตำรวจเพิ่นก็บ่อนุญาตให้เล่นเนาะ ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายค่ะพี่น้อง นี่ล่ะเขาว่าโรคระบาดนะคะ ทางทีมงานก็ทำมาหากินยาก จังใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องสุขุสุคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องสุคนที่เข้ามารับชมเด้อ จังใดก็ขอโทษขออภัยนำแน่ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดี เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เมื่อละบอกขอ